สวัสดีครับ คุณทราบหรือไม่ครับว่าร่างกายของคนเราซ่อมแซมตัวเองได้ เจ็บป่วยก็ไม่ต้องหาหมอ ร่างกายสามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองได้ ถ้ารู้จักวิธี สวัสดีครับ ผมอาจารย์วณิชธีระวณิชกุล วันนี้ผมจะมาสอนวิชาหยั่งเซินยงเยียนเจียงคัง แข็งแรงถึงวันสุดท้าย ไม่เจ็บไม่ป่วยทรมานอยู่บนเตียง แม้ว่าอายุจะมากเข้า ร่างกายก็ยังคงแข็งแรง วิชาวันนี้ที่จะสอนให้ ผมจะสอนให้ว่าร่างกายที่แข็งแรง เราดูจากพลังที่วิ่งอยู่ในตัวเราพลังแต่ละสายที่วิ่งอยู่ในตัวเราจะวิ่งอยู่ประจำนิ้วของเรา และวิ่งสายใครสายมันวิ่งไปให้แก่อวัยวะต่างๆในร่างกายเรา และเมื่อพลังวิ่งไปให้แก่อวัยวะนั้นๆ พลังก็เหมือนกับเอาอาหารไปส่งให้อวัยวะนั้นๆ ไปเลี้ยงให้เขาแข็งแรง โตขึ้นมาแกร่งขึ้นมา และเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ร่างกายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ วิชาที่จะฝึกให้ทราบว่าเราจะดูแลให้พลังวิ่งไปที่อวัยวะต่างๆในร่างกาย ดูแลอย่างนี้ครับ ถ้าเราดูที่นิ้วมือของเรา เราเริ่มที่นิ้วชี้ นิ้วชี้จะมีเส้นพลังอยู่เส้นหนึ่ง เส้นพลังเส้นนี้ของนิ้วชี้จะลำเลียงพลัง ถ้ากระตุ้นมันได้ดี มันจะเอาพลังไปส่งให้แก่ลำไส้ใหญ่ จะทำให้ลำไส้ใหญ่แข็งแรง ลำไส้ใหญ่แข็งแรงดียังไง ผมจะให้ทราบว่าลำไส้ใหญ่เป็นที่ที่ร่างกายเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บมากที่สุด เพราะว่าอุจจาระที่มีพิษและเน่าเหม็นจะไปเก็บอยู่แถวนั้น ส่งผลให้ลำไส้ใหญ่จะมีเนื้องอกเล็กๆโผล่ขึ้นมาตลอดเวลาเพื่อบางสิ่งบางอย่างอาจจะเพื่อทำให้อุจจาระเคลื่อนที่เพื่อจะให้ไหลออกไป แล้วโผล่ขึ้นมาแล้วก็หายไปโผล่ขึ้นมาแล้วก็หายไปโผล่ขึ้นมาแล้วก็หายไป ถ้าวันไหนโผล่ขึ้นมาแล้วไม่หายแล้วเกิดมีโผล่ขึ้นมาซ้ำอีกทีหนึ่งเนื้องอกนั้นก็จะโตขึ้น แล้วถ้าซ้ำอีกทีหนึ่งก็จะโตขึ้นในที่สุดก็จะกลายเป็นเนื้องอกแน่นอนก็อาจจะเป็นเนื้องอกธรรมดาหาทิ้งก็ได้ หรืออาจจะเป็นเนื้องอกที่คนกลัวมากที่สุดคือเนื้องอกร้าย เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลลำไส้ใหญ่ให้ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกขจัดออกไปง่าย โดยการกระตุ้นนิ้วชี้ซึ่งมีพลังส่งไปป้อนให้ลำไส้ใหญ่ วิธีกระตุ้นถ้าเรางอมันหรือหมุนมัน หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเคลื่อนไหว แน่นอนมันก็จะส่งพลังไป ให้แก่อวัยวะที่เขาเกี่ยวข้องในที่นี้คือลำไส้ใหญ่ จะทำให้ลำไส้ใหญ่แข็งแรง นิ้วต่อมา ก็คือนิ้ว นาง นิ้วนางคุมพลังที่วิ่งไป สู่ร่างกายถึงระบบซันเจียวซันเจียวเป็นหนึ่งในอวัยวะกลวงของร่างกาย ร่างกายจะมีอวัยวะตันและอวัยวะกลวง อวัยวะตันมี5อวัยวะกลวงมี6ซันเจียวเป็นหนึ่งในอวัยวะกลวง ที่สำคัญสุดๆหมอจีนรู้ดี ซันเจียวนี่ควบคุมโรคเกือบทุกโรคที่เกิดกับร่างกาย ซันเจียวดูจากตรงไหน ซันเจียวแบ่งตั้งแต่คอเรา แบ่งเป็นซันเจียวบน เขาเรียกซั่งเจียว ตั้งแต่คอเราลงมาถึงกระบังลม และหลังจากนั้นก็เป็น เจียวกลาง คือจงเจียวแบ่งตั้งแต่กระบังลมลงมาถึงสะดือ และต่อมาก็คือเจียวล่าง แบ่งตั้งแต่สะดือลงมาถึงจุดหุ้ยอินจุดหุ้ยอินก็คือจุดที่อยู่ระหว่าง อวัยวะเพศกับ รูทวารหนัก ซันเจียวนี้จะควบคุม ส่งพลังดูแลควบคุม ร่างกายเราเกือบทั้งหมด รวมทั้งผิวหนัง ขนผม ข้างนอกและรวมทั้งข้างในเขาดูแลหมดถ้าซันเจียวแข็งแรงแทบจะว่าคนคนนั้น ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนี่คือหน้าที่ของนิ้วนาง นิ้วต่อมาที่ดูแล ที่จะส่งพลังดูแลอวัยวะ ต่อมาก็คือนิ้วหัวแม่มือ นิ้วหัวแม่มือจะส่งพลังให้แก่ปอดของเรา ทำให้ปอดเราแข็งแรง และหลอดลมแข็งแรง เมื่อปอดเราแข็งแรงและหลอดลมแข็งแรงถ้าเกิดบังเอิญมีเชื้อโรคมาก่อกวนมัน เชื้อโรคก็ไม่สามารถก่อกวนเพราะว่าแข็งแรงเกินกว่าที่เขาจะสู้ไหวเชื้อโรคก็จะตายไปเองเราก็จะไม่ป่วย เพราะฉะนั้นนี่คือนิ้วหัวแม่มือ ต่อมาคือนิ้วก้อย นิ้วก้อยจะมีพลังวิ่งอยู่2ตัว พลังเส้นแรกจะวิ่งส่งพลังไปให้หัวใจ ทำให้หัวใจ แข็งแรง การเต้นดี ควบคุมความดัน ส่วนอีกพลังเส้นหนึ่งจะส่งวิ่งไปที่ลำไส้เล็ก ทำให้การดูดซึมอาหาร ดีมาก คุณจะได้สารอาหารพร้อม แล้วนิ้วสุดท้ายคือนิ้วกลาง จะส่งพลังไปให้เยื่อหุ้มหัวใจ ทำให้เยื่อหุ้มหัวใจซึ่งเป็นเกาะดูแลหัวใจเรา ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดบังหัวใจเรา ทำให้สุดท้ายหัวใจเราก็จะมี องครักษ์ดูแลอยู่ หัวใจจึงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ วิธีกระตุ้น โดยการขยับนิ้ว ขยับนิ้ว หรือว่าที่ สำนักในเมืองจีนเขาบอก เป็นวิชาปะคว้าจัน คือฝ่ามือเหมือนฝ่ามืออรหันต์ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรก็แค่ขยับนิ้วเหมือนกัน ก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นับไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือขยับไปเรื่อยๆอาจจะสัก100ทีหรือ200ที วิธีทำเช่นนี้คือการขยับ ให้ร่างกายมีพลัง ส่งไปให้ร่างกาย ใช้ให้อวัยวะต่างๆแข็งแรง สมบูรณ์แบบ ลักษณะเช่นนี้ ถ้าเรากระตุ้นเป็น เราก็จะแข็งแรง ยกตัวอย่างเช่นที่ญี่ปุ่น พอเขารู้ว่า นิ้วก้อย มีพลังให้หัวใจใช้ ช่วงเช้าเขาไปซื้อน้ำเต้าหู้เขาไปซื้อน้ำเต้าหู้ นะช่วงเช้าไปซื้อน้ำเต้าหู้ แล้วเวลาหิ้วคนญี่ปุ่นนะเขาใช้นิ้วก้อยหิ้ว <laughs> นิ้วก้อยหิ้ว ถามว่าทำไมเอานิ้วก้อยหิ้ว มันเล็กที่สุดเขาบอกว่า เป็นการกระตุ้นพลังของหัวใจอีกหน่อยดูดิ พลังฉันแก่กล้าอายุมากแค่ไหนก็แข็งแรง ผมฟังดูแล้วก็มีความรู้สึกว่า เข้าใจเล่น นะรู้จักเล่นกับ พลังของนิ้วก้อย เกือบทุกวันที่ไปซื้อน้ำเต้าหู้ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถ้าเรากระตุ้นแค่นิ้ว เราก็จะแข็งแรง ไม่ว่าเราจะอย่างนี้ หรือแค่อย่างนี้ หรืออะไรก็ตามแม้แต่ อย่างนี้ ขออย่างเดียวให้กระตุ้นถูกเส้นพลังของนิ้ว คุณก็จะทำให้อวัยวะต่างๆแข็งแรงได้เพราะฉะนั้นวันนี้ บทนี้เราจะจบที่วิชานี้ซึ่งเป็นวิชาบอกให้เราทราบว่าถ้าคุณอยากให้ อวัยวะตัวไหนแข็งแรง คุณสามารถขยับนิ้ว ที่เชื่อมอยู่กับอวัยวะนั้นได้ เอาไปลองฝึกดูฝึกให้เก่งแล้วจะเห็นว่า ร่างกายทำไมแข็งแรงจากแค่ เล็กๆน้อยๆที่เราทำถ้าวันนี้ใครฟังแล้วชอบใจ ขอให้กด Subscribe กดแชร์ให้แก่วิชาหยั่งเซินแข็งแรงถึงวันสุดท้าย ไม่เจ็บไม่ป่วยทรมาน อยู่บนเตียงต้องไป ตามหมอนัด และมียาพกเต็มกระเป๋า ไม่เอาอย่างนั้น ถ้าสนใจติดตาม บทต่อไป ซึ่งจะสอนให้เราทราบว่า พลังจริงๆแล้ววิ่งไปทำหน้าที่รักษาอย่างไง โปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ